ดาราคนนี้ถึงกับปล่อยโฮหลังลิซ่าBlackpinkคว้ารางวัล MTV Video Music Award 2022 ทำเอาแฟนๆทั่วโลกแห่ยินดีกับศิลปินสาวลิซ่าBlackpinkหรือลลิสามโนบาล ที่ล่าสุดมีข่าวดีว่าคว้ารางวัล MTV Video Music Award 2022 สาขา Best K-POP Video จากผลงานเพลงลลิสา โดยลิซ่าBlackpinkถือเป็นศิลปินเดี่ยว K-POP คนแรกที่ชนะรางวัลนี้ จนเกิดแฮชแท็กลลิสา MTV Video Music Award Win ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ชั่วพริบตา ท่ามกลางแฟนๆแห่ยินดี และล่าสุดพบว่าดาราไทยอย่างรัศมีแข ที่นับว่าเป็นแฟนตัวยงของลิซ่าBlackpinkก็ได้โพสต์ภาพตัวเองผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นภาพที่ขณะกำลังร้องไห้ พร้อมบอกว่าตื่นมาแล้วรู้ว่าลิซ่าBlackpinkได้รางวัลกะเทยอนาวิถีคิงคอง ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง แฟนคลับต่างก็เอ็นดู และบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เข้าใจมากๆเพราะหลายคนก็ร้องไห้เหมือนกัน